เป็นไงบ้างคะ
ตะลึงตะลึงใช่ไหมคะก็ตะลึงเลยค่ะ
อ่า นี
<laughs> ก็เป็นซิงเกิลใหม่อะค่ะ
่
ก็ผลงานเพลงนี้ก็หนูก็เป็นเป็นอีกผลงานเพลงหนึ่งที่ตั้งใจมากค่ะ
ลำไยมองกลางด้วยค่ะ
ค่ะก็คือเป็นการแบบกลับมาทำแบบเป็นแนว dance dance หลังจากที่หนูห่างหายไปนานใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนตะลึงก็จะปล่อยเป็นเพลงช้าออกไปค่ะ ก็เลยอยากจะปล่อยเพลงเร็วๆออกมาบ้าง แล้วก็มีท่าเต้นน่ารักน่ารักให้แกะกันค่ะ แล้วก็ได้น้องต้าวหยองเข้ามาเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วย
เออเป็นไงบ้างคะลีลาเอวของคนนั้นเพราะว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้
โอ้โห เขาสุดยอดอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นสายนี้อยู่แล้ว ก็เรียกได้ว่าตรงกับ character ที่เราวางไว้เลย ก็ต้องเป็นน้องเท่านั้นเพลงนี้
อืม
เห็นว่าทุ่มทุนสร้างสำหรับ เอ็ม วี นี้
อ๋อใช่ค่ะอันนั้นก็อาจารย์ก็เต็มที่กับกับเรื่องงบก็ไม่ได้ไม่ได้อ่าวางวางไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปล่อยให้เราไอ้นี่ได้เลย
อันนี้ใครเป็นคนออกแบบอะไรแบบเนี้ยคะเป็นโปรดิวเซอร์ที่แบบทั้ง เอ็ม วี ทั้งเพลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ทางอาจารย์เป็นคนจัดหาให้ค่ะ ก็เราก็มีหน้าที่ร้องแล้วก็ทำตามเอ่อที่เขาวางไว้ค่ะ
ท่าเต้นก็ไม่ธรรมดาเนาะ
อ่าท่าเต้นก็จะมีเป็นท่าเต้นน่ารักน่ารักค่ะ ก็ครูเอกกี้เป็นคนออกแบบท่าเต้นค่ะ
อืมตอนนี้มีคนเต้นตามอะไรอย่างงี้ด้วย
ค่ะก็มีบ้างใน TikTok ค่ะ ก็เข้าไปเล่นกันได้นะคะ
Feedback เป็นไงบ้างคะปล่อยมาสิบกว่าวันแล้ว
ตอนนี้ก็อ่าค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับน้องต้าวหยองเข้ามาให้การตอบรับค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
เออแฟนๆน้องต้าวหยองว่ายังไงบ้างเพราะว่าปกติเห็นเขาบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์ใช่ไหมมาครั้งนี้เป็นพระเอก
อืม ค่ะแฟนๆก็รอรอให้เปิดฤดูกาลแล้วก็อยากดูผลงานเพลงนี้บนเวทีระเบียบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการแบบอ่าคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
จะมีโอกาสไหมคะได้เห็นลำไย
เออจะได้เห็นลำไยขึ้น
อ๋อ ถ้ามีโอกาสก็อยากอยากจะไปค่ะก็ฝากพ่อเอ๊ะด้วย
เอ้ย
<laughs> ขอไปด้วย
เออไปเด้งสู้น้อง
ไปไปอ่าไปเต้นคู่น้อง
อ่ะบางคนก็จะบอกว่าเอาน้องมาใช้ไม่คุ้มเลย
อ๋ออยากให้อยากเห็นน้องเต้นมากกว่านี้ใช่ไหมคะ ก็ด้วยความวาง
เออ
character ไว้เป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากให้เขาเล่นในบทแบบพระเอกค่อนข้างเยอะหน่อย ก็มีเต้นบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะร่วมงานกับเขาเป็นไงบ้างคะความมุ้งมิ้งของต้าวหยองอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เราสัมผัส
อืม ค่ะ น้องเป็นคนน่ารักค่ะ แล้วก็อารมณ์ดีอัธยาศัยดีก็ขี้แกล้งด้วย อืม
<laughs> แกล้งพี่ลำไย
ส่วนมากก็แกล้งเราบ้างแกล้งพี่ๆแบบช่างแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ยบ้างเป็นคนน่ารักค่ะ friendly
อืมเป็นเป็นกระแสจิ้นด้วยนะคะตอนนี้
อ๋อจริงเหรอคะ โอ้ <laughs> เพิ่งเพิ่งทราบค่ะเพิ่งทราบ
เป็นยังไงบ้างคะพอแบบว่าเอ้ยพอร่วมงานแล้วทุกอย่างมันดีไปหมดเลยกับน้องเนี้ย
อืมก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความน้องเขาเป็นคนอัธยาศัยดีอะค่ะ แล้วก็เข้ากับทุกคนง่าย ใช่ก็เลยก็เลยมีภาพน่ารักน่ารักออกมาค่ะ
อืมอ่ะพี่ถามชีวิต
อ่ะล่าสุด คุยกันก่อนละไม่ไม่มาพูด
<laughs>
พี่ถามเรื่องชีวิตรักนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะ เรียบๆเรื่อยๆค่ะปกติ
มีคิวที่จะแต่งหรือยังเพราะว่าเอ้ยเราก็ใช้ชีวิตกันมานะ
อืม ยังยังค่ะ ก็ยังยังไม่ได้คุยกันเรื่องแต่งหรือไม่แต่งอะไรเลยค่ะ ก็คือ
หกปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆชิลๆไปก่อน
จริงๆเราเคยวาดฝันไหมคะว่าเออเนี่ยอยากแต่งงานเพราะผู้หญิงทุกคนมันก็จะเป็น feel แบบเอออยากแต่งชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม สำหรับตัวหนู หนูคิดว่า จุดสูงสุดของชีวิตไม่ใช่การแต่งงานสำหรับตัวหนูคนเดียวนะคะ หนูคิดว่าอ่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้คิดไปถึงเรื่องแต่งงาน เพราะว่าเรายัง happy อยู่กับการที่เราต้องทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะการชีวิตหลังแต่งงานมันมันน่าจะแบบอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ยัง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 ไม่ได้คิดเรื่องแต่งงาน
จริงๆฝ่ายชายเขาแบบมีคิดบ้างไหมคะหรือว่าอันนี้แบบเป็นความคิดของเราฝ่ายเดียว
เป็นความคิดร่วมกันค่ะ
ร่วมกัน
ใช่ค่ะ
หมายว่า happy กับการทำงานไปก่อนทั้งคู่ไหมคะหรือว่า
ใช่ใช่ค่ะ happy กับการทำงานไปก่อน แล้วก็ส่วนตัวหนูกับพี่ปุ้ยเนี่ยเราคิดว่า คือแต่งไม่แต่งก็ก็เหมือนเดิม เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตด้วยกัน แล้วก็แฟนคลับหรือว่าทุกคนก็รู้ว่าเราคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่าจะน่าจะโอเคแล้ว เพราะว่าสุดท้ายแล้ว
ครอบครัวเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
จริงๆมีแบบภายในไหมอ่ะ
ยังไงนะคะ
เป็นพิธีเล็กๆภายใน
เป็นพิธีเล็กๆแบบภายใน
อ๋อ
ไม้ข้อไม้ข้อมือแบบ
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังค่ะยังไม่มีไม่มี
plan ไว้ไหมว่าสักจะกี่ปีถึงจะแบบเออเดี๋ยวเราแบบจัดงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไม่คิด
ยังเลยค่ะยังยังไม่ได้วางไว้เลยว่าจะอีกกี่ปีก็เมื่อไหร่พร้อมก็ก็คงจะเมื่อนั้น
แต่ไม่มีแบบเอ้ยไปจดทะเบียนหรืออะไรกันก่อนใช่ไหมก็คือแบบเอ้ยเราดูแลกันไปอย่างนี้
<laughs> ไม่มี ใช่ค่ะไม่มี
แล้วอย่างนี้จะแบบเรื่องเรื่องลูกเรื่องทายาทล่ะคะถ้าแบบไม่แต่งแล้วมันจะได้ไปต่อเรื่องลูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม สำหรับหนูหนูหนูถ้าเกิดมีก็คือมีค่ะแต่งไม่แต่งก็หนูไม่ได้ซีเรียสอาจจะมีแล้วไม่แต่งก็ได้อืมเพราะว่าหนูเองคิดว่าการแต่งงานคือการประกาศให้คนรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะเป็นการแบบว่าเลี้ยงสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวหนูมองสำหรับตัวหนูคนเดียวมองว่าก็ไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับหนูนะ
ค่ะ
แต่ว่าใจเราก็คืออยากมีลูก
ค่ะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ตอนนี้ก็ยังไม่มีก็ได้หรือว่าถ้ามีก็ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือว่า ไม่ติดไม่ติดพร้อม
ก็คือพร้อมแหละ
ใช่ใช่ค่ะก็ก็คือถ้ามีเราก็ก็มี
ก็เลี้ยง
ก็เลี้ยงแค่นั้น
อืมแสดงว่าตอนนี้คือปล่อยแบบเอ้ยแล้วแต่เขาจะมาหรือไม่มา
ใช่ค่ะก็แล้วแต่
อาจารย์มีห้ามไหมเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังแบบอืมขึ้นมอเลยบอกอ้ยอย่าพึ่งนะจ๊ะลูกสาวอะไรอย่างนี้
ขึ้นหม้อนะอืม ยังอ่ะอาจารย์ไม่ไม่ได้ห้ามค่ะก็ไม่ได้อาจารย์ก็ไม่ได้เข้ามายุ่งเรื่องเรื่องตรงนี้ค่ะก็เหมือนปล่อยให้เราใช้แบบบริหารทุกอย่างเองค่ะแต่หนูว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันถ้าจะมีมันก็คงมีแหละมันไม่มีอะไรที่แบบไอ้เนี่ย
จริงๆเรื่องลูกกับเรื่องงานมันเกี่ยวกันด้วยไหมเพราะว่าถ้าแบบมีลูกมีครอบครัวเรื่องงานแล้วมันก็จะแบบ
ค่ะ
ต้องเบรกไป
ต้อง
อ่า
อ
ก่อน
เบรก
ต้องเบรกลงมันเกี่ยวไหม
ืม ก็หนูว่ามีก็ทำงานได้นะ <laughs> แต่อาจจะแบบพักในช่วงระยะเวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือมันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
แล้วตัวพี่ปุ้ยเองเขาอยากมีไหมคะเขาชอบเด็กไหม
เขาก็คือจริงๆเราไม่ได้คุยกันว่าจะวางแผนมีหรือไม่มีค่ะเราแค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเมื่อไหร่มีก็คือมีแค่นั้นเอง
เห็นใน TikTok อะค่ะ เห็นพี่ปุ้ยชอบผลิตของแบรนด์เนมมาให้เราเอง
อ๋อ คลิปล่าสุด
คือมันเป็นเรื่องที่ฮามากเลยค่ะ
เป็นเป็นเป็นการลงคือเขาจริงๆแล้วหลายคนไม่รู้เขาเป็นคนตลกนะคะเขาเป็นคนแบบขี้แกล้งแบบนี้แหละชอบพูดแกล้งชอบพูดแหย่กับคนที่เขาสนิทหรือว่าเพื่อนหนูที่เขาสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เป็นเป็นจังหวะที่แบบเออปกติเขาช่วงช่วงเนี้ยเขารับงานแล้วก่อนหน้าเนี้ยเขาแบบยังไม่รับงานเพราะว่ากลัวโควิดอยู่ช่วงนึงแล้วก็เหมือนดูแลน้องหมาแล้วก็ขายของของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะเป็นคนออกออกไปทำงานข้างนอกอย่างเดียวเขาจะดูแลภายในบ้านแล้วก็การขายของแต่ช่วงเนี้ยเขากลับมารับงานแล้วแล้วเขาก็แบบเหมือนมีเงินเข้ากระเป๋าแบบอาอะไรอย่างงี้เขาก็จะขิงหน่อยว่าเออวันนี้เลี้ยงข้าวนะอะไรอย่างงี้หนูก็เลยอัดคลิปแกล้ง
เออ บางทีแบบ Balenciaga แบบเออรองเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไปเดินนานอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ ใช่ๆเขาชอบเป็นคนขี้แกล้งค่ะใช่จริงๆแล้วเป็นคนแบบตลกแต่กับคนที่สนิทนะคะแต่ถ้าสมมุติไม่สนิทก็จะนิ่งไปเลยอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ
ขออีกเรื่องขออีกเรื่องนึงติดอ่ะอีสานโพของเรานักร้องหญิงลูกทุ่งหญิงอีสานโพอันดับหนึ่งของเราอ่ะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะเซอร์ไพรส์มากๆขอบคุณอ่าแฟนๆนะคะที่ให้การต้อนรับตอบรับผลงานของลำไยดีมาเสมอนะคะก็สัญญาว่าจะผลิตผลงานที่มีคุณภาพออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ